โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้เทรดของ PoE 1นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาหน้าตาในเว็บเทรดหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ โอเค แล้วทีนี้เราก็ต้องมาดูสิ่งที่เราอยากจะตามหามันก่อน อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะได้รองเท้าสักคู่หนึ่งที่มี movement speed ครับ ตรง stat filter ตรงนี้คือ mod ที่เราอยากให้มันมีนะครับ เฉพาะเจาะจงเลย อยากให้มี mod นี้เป็นหลัก อยากได้เท่าไหร่ใส่ไปตรงช่อง min นะครับ อยากได้ movement speed 30 อย่างน้อย และอยากให้มันมีเลือดด้วย ผมก็ใส่ max life เข้าไป อย่างน้อยเท่าไหร่ก็ว่าไปนะอย่างน้อยสัก 90 อ่ะ โอเค ทีนี้ความต้องการผมมันก็ตรงแล้ว แต่ทีนี้ผมอยากได้กันธาตุด้วย ส่วนวิธีการหากันธาตุเนี่ย ผมจะมาใช้ในฟังก์ชันของ count ตรงนี้นะครับ count อันนี้เนาะ นี่มันจะอยู่ตรง add stat group ตรงนี้นะครับ ที่การเลือกให้ติ๊กมาที่ count แล้วก็ใส่กันธาตุที่เราอยากได้ลงไปครับ ที่เราอยากให้มีหรือว่าธาตุที่เราขาดก็ได้ หรือเอาง่ายๆก็คือเราไม่รู้จะใส่อะไรอะไรเงี้ยเราก็ใส่เลย3ธาตุ แล้วก็ใส่ตรงมินตรงนี้ครับเป็น2เนาะใส่ไปสัก2ก็ยังดี ทีนี้ก็ใส่ไปว่าอยากให้มีเท่าไหร่ 30 ก็คืออย่างน้อยธาตุที่มันออกมาให้เราอะอย่างน้อยมันจะมี 30 หน่วย โอเคนี่ความต้องการเราก็ครบแล้วมีเลือด มี movement speed มีกันธาตุเนาะหรือว่าอย่างบางคนอยากได้เป็นattribute หรือพวก status strength index เนาะก็ใส่เข้าไปครับ อย่างน้อยเท่าไหร่ก็ว่าไปเนาะประมาณนี้ นี้เราต้องมาดู mod ด้วยว่า suffix prefix ว่ากันธาตุเป็น suffix 2แถวก็คือ suffix จะว่าอีกหนึ่งก็พอที่จะใส่ attribute เข้าไปได้เนาะนี้เราไปดูเรื่อง suffix กับ prefix ด้วยอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้เรากด search ไปปุ๊บโอเคมาแล้วครับ รองเท้าที่มี strength อย่างน้อย 50นี่55เนาะเลือดอย่างน้อย 100โอเคผ่าน กันธาตุอย่างน้อย 2ธาตุโอเคผ่านเห็นไหมครับ movement speed อย่างน้อย 30นี่ผ่าน ตรงตามที่เรา list ไว้เป๊ะ อันนี้คือ mod ที่เราอยากให้มันมี คือจำเป็นต้องมี mod ตามนี้ ส่วนอันนี้เขาก็คือ 2 ใน 3 ใน 3 ธาตุเนี้ยมันจะออกมา 2 ธาตุให้เราในไอเทม ส่วนเขา status พวกนี้จะออกมา 1 ใน 3 จริงๆเราสามารถ fix ได้ว่าเราอยากให้มันออกอะไร เราก็แค่ติ๊กปิดมันปุ๊บปุ๊บ หรือเราจะมาใส่มันตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราขาดนะครับ ใส่เป็น strength index อะไรก็ว่าไปเนาะได้เหมือนกัน ตามความต้องการของเรานะครับ รองเท้าก็จะเป็นประมาณนี้ ครับ ต่อไปจะเป็นพวกอะไรดีเป็นสร้อยเนาะ สร้อยเราก็ไปที่หัวข้อสร้อยนะครับ โอเคสร้อยจะไม่มี movement speed เนาะ แต่ก็ยังมีพวก status พวกนี้ได้อยู่ เราก็มากดหาเลยปึ๊บ ออกมาหน้าตาแบบนี้ ตามที่เรา list ไว้เป๊ะ กันธาตุอย่างน้อย เลือดอย่างน้อย all attribute อย่างน้อย 50 เห็นไหม strength 30 บวก all attribute 20 เป็น 50 strength นี่คือสิ่งที่เรา list ไว้ อยู่ตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นไอเทมใดๆ หรืออะไรก็ตาม ถ้าเรา list วัดไว้ตามนี้แล้วเป๊ะ เราแค่มาปิดมาเปิดมันเฉยๆก็พอครับ ง่ายนิดเดียว ต่อไปอยากได้เป็นเสื้อนะครับ body armor ที่มีกันธาตุอย่างน้อย2เราก็ยังใช้กันธาตุหัวข้อนี้อยู่เนาะ ส่วน attribute เนี่ยผมจะปิดไม่เอามัน เดี๋ยวใช้เป็นอย่างอื่นแทน โอเค มีกันธาตุอย่างน้อย2 มีเลือด มีอะไรอีก แล้วเราอยากให้ body armor เรามี energy shield เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ใส่ไป energy shield หัวข้อตรงนี้นะครับ armor filter ใส่ไปอย่างน้อย 600 โอเค แล้วกด enter เข้าไป นี่ มันจะออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ Energy Shield มันจะคำนวณมาให้ตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดตี quality แล้ว ถ้าเกิดเสื้อตัวนี้เป็น quality 20 เราจะได้ Energy Shield ที่ 669 ก็คือตรงตามเงื่อนไขคือขั้นต่ำ 600 มีเลือด จริงไม่ต้องเอาก็ได้นะเลือด อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ stat หัวข้อ stat filter ตรงนี้ก็คือจำเป็นต้องมี ส่วนเขาที่ผมใช้ก็คือ 2 ใน 3 นี้อะไรก็ได้ ส่วนเขาอันนี้ก็คือ 1 ใน 3 นี้อะไรก็ได้ หรือเพื่อนๆอาจจะเป็น 2 ใน 3 หรืออะไรก็แล้วแต่ปรับใช้ตามความต้องการนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมี weight sum weight sum อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ weight sum ตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นแบบว่าหาพวกแวนที่แบบเป็นปิดอันนี้ก่อน ที่เป็นพวกincrease spell damage กับ increase light damage กับ increase อะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะได้ก็ใส่เข้าไปเนาะกับ คู่ของมันเนาะ ทีนี้เราอยากให้มันมี status นั้นเท่าไหร่ ขั้นต่ำเท่าไหร่ อย่างน้อยเนี่ย ที่ผมใส่ไป 150 เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบว่า อย่างน้อย increase spell damage กับ increase light damage รวมกันเนี่ย จะได้ 150 หน่วย หรือมากกว่า แต่จะไม่ต่ำกว่าที่เราแคปไว้ จริงๆ weight sum มันไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนตัวผมนะ <coughs> จริงๆเราแค่ใช้แค่ count not นี่คือไม่ให้มี not เนี่ยไม่ให้มีนะครับ คือไม่ให้มี มันจะมีในกรณีอย่างตัวอย่างเช่น เราอยากได้ body อยากได้เกราะเนาะ body armor อะไรก็ได้ที่มี max life อย่างน้อย 120 not strength นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ หรือเราอยากได้ที่ว่า บางคนอยากแบบว่าอยากได้เสื้อที่ไม่มี status ปนมาเลย เพื่อที่จะเอาไป craft ใส่ status เอาเอง ในกรณีแบบเริ่มต้นอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยมันก็จะไม่มีขึ้นมาเลยเนาะ มันก็จะไม่มีพวก attribute ขึ้นมาเลย หรืออยากเพิ่มไปอีกไม่อยากให้มีกันธาตุเราก็ใส่เข้าไป มันก็จะไม่ออกกันธาตุมาให้เราเลย มันก็จะกลายเป็นแบบว่าบรรทัดว่างๆอะไม่มีกันธาตุอะอ๋อมี chaos ขึ้นมาเนาะนี่ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีกันธาตุเลย แต่ก็จะออกเป็น mod อื่นแทนเนาะ แต่ใดๆคือก็จะไม่มีกันธาตุ ไม่มี attribute ที่เรา fix ไว้ว่าไม่ให้มันออก อันที่การใช้ not ประมาณนี้ ส่วน flip นี่คือท่า จริงๆมองข้ามไปเลยก็ได้ ไม่ค่อยได้ใช้หรอก weight sum v2 อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ใช้ก็แค่มี not count weight sum แค่นั้นเอง หลักๆเนาะที่ใช้เราจะใช้แบบหาของได้ง่ายขึ้นเนาะ ส่วนเว็บที่เอาไว้ดู mod ไอเทมนะครับ ผมจะใช้เป็น PathofExile มันค่อนข้างที่จะดูง่ายสำหรับผมนะ ดูง่ายกว่า อันนี้เนาะ แล้วเราสามารถดูได้ว่าไอเทมชิ้นนี้สามารถมี mod อะไรได้บ้างนะครับ เราไปปรับใช้กันดู โอเค จบหลักสูตร สั้นๆ